อ่ะเป็นรุ่นบุกเบิกเลย
สามสิบกว่าปี
รุ่น
ที่ไป
ครับ
บุกเบิกเลย
จันทบุรี
ตั้งแต่สมัยนู้นยังหนุ่มๆอยู่
โอ้
แล้วก็คือตั้งแต่ที่ดินยังไม่แพงขนาดนี้
เลย
พอไฟแรงอะไรอะไรก็ดีขึ้น ลัคกี้เฟลม
ไร่สิบห้าไร่อะสามสามแสนเอง
ฮะ
สิบห้าไร่สามแสน
อ๋อ
สิบห้าไร่สามแสน
ไร่ละสามหมื่นไร่ละไม่
ไร่ละ
ไร่
ไร่ละสาม
ถึงสาม
ละสาม
หมื่น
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 แต่อย่าคิดภาพว่าเป็นสวนทุเรียนนะเป็นแบบป่า
อ๋อ เป็น
เป็น
ดงดิบอ่ะ
ป่า
พื้น
อ๋อ
เลย
เป็นป่าดงดิบอ่ะ
สมัยยังยังเป็นป่าอยู่
ก็ซื้อทิ้ง
เออ
อืม
คือทิ้งไว้สมัยก่อนที่พ่อไปอยู่นะจำความได้ตอนเด็กๆเลยอ่ะ
ไว้
อืม
คือแบบพ่อพาไปครั้งนึงไม่อยากไปเหยียบอีกเลยอ่ะ
เพราะว่าไม่มีอะไรเลย
ว่าทำไม
<laughs> ไม่มีอะไร
บ้านน่ะสร้างจากเถาวัลย์ที่เก็บในป่าแล้วมาสร้างเป็นตัวบ้าน
อ๋อเห
ฮะ
คืออยู่อย่างนั้นน่ะไม่มีห้องน้ำไม่มีไฟฟ้าแล้วก็อยู่ริมลำธารเล็กๆพ่ออยู่ได้งงไหม
รอ ซึ่งพ่อเขาอยู่ได้
อ๋อ
เพราะพ่อชอบ
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
ชอบชอบชอบมี
พ่อชอบแบบนั้น
ชอบแบบนั้น
ความสุข
อยู่เหมือนทาซานเลยนะ
เพราะเราอยู่เชียงใหม่เนี่ย
เหมือนทาซานเลย
อ๋อ
อยู่เชียงใหม่เราก็อยู่กับป่ากับเขาใช่ไหม
อืม
อ่าอ่าอ่า
มีน้ำตกมีภูเขาอะไรเรามีความสุขกับอยู่กับธรรมชาติ
แล้วนี่พอไปแล้วไม่ไปอีกเลย
อืม ตอนนั้นเลยเด็กไปแล้วไม่ไปอีกเลยกลับไปทีผ่านไปสิบกว่าปีโอ้โหเปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะ
ก็คือเขาทำ
ค่อยๆ
เขา
ของเขา
สร้างไป
ทำอยู่ห้องคนเดียวทำไปเรื่อยๆอ่ะ
ก็คือตอนนั้นที่เอาไงว่าพ่อเนี่ยหยุดหยุดเล่นละครน้อยลง
ก็ไม่น้อยต้องทำเยอะๆเพราะว่าเอา
ไม่
เพราะจะได้เอาตังค์ไป
เงินไปค่าที่
เอาไปโปะ
สมัยนู้นอ่ะ
ไปปอกตรง
อ๋อ
คือถ่ายละครเสร็จกลับจันทบุรีนะ
นู้น
อ่า
อ๋อเห
ไปทำ
อ่าอ่า
รอ
สวนนะเออ
แล้วทำไมก่อนถนนมีสอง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 เลนเท่านั้นเอง
สองเลน
อ่าฮะ
อันตรายเมื่อก่อนอันตรายมากมืดตื้อ
อ่า
มันเหมือนไปสร้างเมืองนะพ่อเนาะ
เหมือนเป็นความสุขของอาตุ่มด้วย
มันไปสร้างเมือง
มันเขาเรียกว่าหนีหนีชุมชน
มีความวุ่นวาย
หนีเมือง
หนีความ
มีความวุ่นวาย
เหมือนเมืองวุ่นวายไป
วุ่นวาย
เล่นซิมซิตี้
อืม
อืม
อยู่บ้างก็ได้
ก็คือเอาง่ายๆว่า
อ่าใช่
ถ่ายละครเสร็จก็จะเอาเงินเนี่ยไปทำสวน
ไปทำ
ถูก
ไป
สวน
ต้อง
ค่อยๆทำสวนขยายสวนไปเรื่อยๆๆ
ค่อยๆทำไป
ครับ
จากสิบห้าไร่
อืม
ครับ
จนถึงทุกวันนี้มีกี่ไร่ครับ
ห้าสิบไร่
ห้าสิบ
ห้าสิบไร่
ห้าสิบไร่
ไร่
ครับ
อืม
แล้วทุเรียนของอาตุ่มนี่แปลกอย่างนะฮะถามอีน็อตอีน็อตไม่คิดเอามาให้เพื่อนกินเหรอเคยมันเคยเห็นเอามาให้ไอ้นุ้ย
เออ
เอามาเยอะแยะทุกปี
เอามาเยอะ
เอามาที่กองตอนนี้มีแต่ว่า
จะทุกคนแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้ว
จำนวนจำกัด ตอนนี้มันหมดฤดูไง
มันหมดฤดู
อืม
ของฤดูของจันทบุรีจะหมดตอนเดือนไหนครับ
จะเริ่มจะเริ่มมีตั้งแต่เมษาเป็นต้นไปจนถึงมิถุนา
อืม
อ๋
อ๋อเมษา
อ๋อเมษา
เมษาพฤษภามิถุ
อ
สามเดือนเอง
นาช่วงเก็บ
ในใน
สามเดือน
เกี่ยว
ในเรนจ์เนี่ยสามเดือน
อ่า
แต่ขณะเดียวกันเราต้องดูแลต้นทุเรียนเนี่ยตลอดทั้งปี
ตลอดทั้งปีครับ
ยิ่งกว่าลูกอีก
อุ้ยเกิน ค่าใช้จ่ายเยอะมาก เยอะเยอะ
เขาออกดอกให้เขาออกผลให้เราแค่สามเดือน
เอ่อเอาได้ผลผลิตสามเดือนได้เงินในช่วงนี้เท่านั้นเองแล้วนอกนั้นแล้วก็จ่ายอย่างเดียว
แต่ อืม
อ๋อเป็นการดูแล
อ๋อ
อ๋อเพราะต้องดูแลเขา
เก้าเดือนจ่ายอย่างเดียวคน
จ่ายเก้า
อ๋อ
งานน้ำปุ๋ยต่างๆนานา
กว่าจะได้เงิน เออ
เพราะน้ำก็
อะไรพวกนี้
ค่าไฟ
ต้องซื้อนะช่วงที่
ค่าน้ำมันไฟเยอะแยะไปหมด
ค่าใช้จ่ายสูงเหมือนกันเนาะ
สูงมาก
โอ
ครับ
้
เขาคำเมื่อก่อนในคนทำสวนทุเรียนเจ๊งเจ๊งขายสวนเพราะว่าเจ๊งขาดทุน
ค่าใช้จ่าย
อ๋อ
ครับเพราะ
สูงอืมค่ะอืม
เพราะต้องมีเงินถุงเงินถังด้วยเนาะ
ต้องมีเงินไม่มีเงินไม่ได้
เพราะว่าเงินดูแลค่อนข้างสูง
เยอะเยอะ
เรามีทั้งระบบน้ำระบบไฟมีทุกสิ่งอย่างเงินทั้งนั้น
อืม อืม
ครับ
อืม
แต่เวลาเก็บเกี่ยวอะหมายถึงเวลาที่เห็นเงินสดจริงๆมันมีแค่สามเดือน
มันมันมันช่วงนี้เป็นช่วงที่มันบูมเพราะว่าคนจีนมาซื้อเท่านั้นเอง
อืม
ครับ
อืม
สมัยก่อนก็ทุเรียนโลสิบกว่าบาท
อืม
อืม
เดี๋ยว
อืม
อืม
นี้มันเป็นร้อยเป็นสองร้อย
ฮะ
ใช่ไหมมันก็ผิดกันเลยทำให้ทุกคนบูมอยากจะปลูกทุเรียน
อืม อยากจะปลูก
ทุเรียน
อยากจะ
ทุเรียน
กันใหญ่อะไร
ทำทุ
สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้ เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกอะมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์